สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเรียนรู้เรื่องการหาพื้นที่ระหว่างเส้นโค้ง F และเส้นโค้ง G หรือพูดง่ายๆคือการหาพื้นที่ระหว่างเส้นโค้งทั้งสองนะครับ โดยครูนิพนธ์ ลิ้มพงษานะครับ อ่าเรามาเข้าสู่บทเรียนครับ ข้อหนึ่งครับ จงหาพื้นที่ระหว่างเส้นโค้ง F และเส้นโค้ง G เส้นโค้ง F นี่เราให้มาเป็นฟังก์ชัน f(x) เท่ากับ หนึ่ง x กำลังสองลบ สอง x และฟังก์ชัน g คือลบ x กำลังสองบวก หก x ดังแผนภาพในกราฟนะครับ ขั้นตอนหาพื้นที่นะครับ นั่นเองก็ต้องหาตรงนี้ครับ เห็นไหมสีสีเหลืองตรงนี้ครับ นี่คือพื้นที่ครับ พื้นที่ของเราต้องการหาคำตอบพื้นที่ระหว่างเส้นโค้งทั้งสองนะครับ ขั้นตอนแรกในการทำแล้วก็ในก็ต้องเริ่มต้นนี้ก่อนครับ step แรกครับนักเรียนต้องเขียนกราฟของฟังก์ชันทั้งสอง ถ้าโจทย์ไม่ได้ให้กราฟมานักเรียนต้องเขียนเองนะครับ ในที่นี้ครูขออธิบายคร่าวๆว่า กราฟที่ได้ในข้อนี้เป็นกราฟพาราโบลา มีหงายกับคว่ำนะครับในอย่างที่อย่างที่ค่า a ครับ เพราะรูปทั่วไปของพาราโบลาคือ y เท่ากับ ax กำลังสองบวก bx บวก c a b c คือค่าคงที่ ถ้า a มีค่ามากกว่าศูนย์กราฟจะหงายดังภาพนี้ครับเนี่ยครับเส้นสีแดงนะพาราโบลา a เป็นหนึ่งนะครับ ถ้า a น้อยกว่าศูนย์ a เป็นลบกราฟจะคว่ำในที่นี้คือฟังก์ชัน g นะ a คือลบหนึ่งตรงนี้นะครับ ในกรณีดูกราฟนะครับนะครับขั้นแรกถ้าให้กราฟมาแล้วก็สบายเลยครับทำได้เลยนะครับ step ต่อไปครับ นักเรียนต้องหาจุดตัดนะจุดตัดระหว่างกราฟทั้งสอง f กับ g นี้จุดตัดกันในภาพนี้คือสองอันนี้นะครับ ให้เราลองหาจุดตัดดูครับ ในการหาจุดตัดเนี่ยก็ฟังก์ชันทั้งสองมาเท่ากัน f(x) เท่ากับ gx f(x) นี่ก็คือ x กำลังสองลบ สอง x เท่ากับ gx ก็คือลบ x กำลังสองบวก หก x เห็นไหมครับ ฉะนั้นก็ย้ายข้างมากูย้ายลบ x กำลังสองมาฝั่งนี้เป็นบวก ก็เป็น สอง x กำลังสอง ย้าย หก x จากบวกไปเป็นลบ ก็เป็นลบ สอง x ลบ หก x รวมกันเป็นลบ แปด x เท่ากับศูนย์โอเคไหมครับ อ่าดึงตัวประกอบร่วมออกมา ในนี้ก็ดึงสองออกมาได้นะครับ ก็เหลือตรงนี้เหลือหนึ่ง ดึงสองมาก็เหลือสี่ถูกไหมครับ ต่อไปดึง x ตัวร่วมอีกตัวหนึ่งออกมา ก็ดึง x มา ตัวหน้าเหลือ x กำลังหนึ่งตัวหลังนี้ก็จะหายไปถูกไหมครับ สุดท้ายเราก็หาคำตอบ สอง x เท่ากับศูนย์หรือ x เท่ากับศูนย์นั่นเองถูกไหมครับ ตัวแรก ตัวที่สองในวงเล็บก็คือ x ลบสี่เท่ากับศูนย์นั่นเองก็แก้สมการ x เท่ากับสี่ ตรงนี้เข้าใจไหมครับ เข้าสู่ตัวแรก x เท่ากับศูนย์ตัวในวงเล็บ x เท่ากับสี่ x เท่ากับศูนย์ก็คือตรงนี้นั่นเองครับ จุดนี้นั่นเองครับ x เป็นศูนย์ x จุดหนึ่ง x เป็นสี่ตรงนี้ครับ เห็นไหมฮะ x เป็นสี่นะฮะ เป็นจุดที่ กราฟสองกราฟที่ตัดกันนะครับ เราจะใช้ในการ integrate โอเคนะครับ step ที่สามครับ หาพื้นที่ระหว่างเส้นโค้งคือสีเหลืองนี่นะครับนั่นเองใช้สูตรการ integrate พื้นที่ A อันนี้เราใช้ A นะฮะ เท่ากับ integrate A ตั้งแต่ A ก็คือตรงนี้ครับ ถึง B B นี่นะฮะ ขึ้นตรงนี้ขึ้นด้วยฟังก์ชันบนครับกราฟบนนะฮะกราฟบนคือตรงนี้ครับเส้นดำเนี้ย เส้นดำคือ gx นักเรียนให้นักเรียนดูกราฟนะ gx ตั้ง ลบด้วยกราฟล่างสีแดงเนี่ยฮะสีแดงนี่คือ fx นะฮะอยู่ในค่าสมบูรณ์จะเขียนไม่เขียนก็ได้นะครับแต่คำตอบต้องตอบเป็นค่าบวกเสมอนะ โอเคไหมครับ gx ก็เราใช้ถ้าจำไม่ง่ายนักเรียนใช้กราฟบนกราฟบนก็คือเส้นสีดำก็คือฟังก์ชัน gx ลบกราฟล่างกราฟล่างคือเส้นสีแดงนะฮะ ก็แทนค่าไป gx คือลบ x กำลังสองบวก x fx คือ x กำลังสองลบ สอง x อินทิเกรตตั้งแต่ไหนครับ a คือศูนย์ถึงสี่คือเอาค่าของ x นะ a เป็นศูนย์ถึงสี่ที่เราจะหาจุดตัดนั่นเองนะครับ สองฟังก์ชันนี้ลบกันก็ได้เป็นลบ สอง x กำลังสอง บวก แปด x ตอนนี้เข้าใจนะครับเพราะลบเจอลบนี้ได้บวกนะฮะ อันนี้คือฟังก์ชันใหม่ที่เกิดขึ้นนั่นเองนะครับตัวนี้คือฟังก์ชันใหม่นะลบ สอง x กำลังสองบวก แปด x ต่อไปในอินทิเกรตครับอินทิเกรตปั๊บตอนนี้ก็กลายเป็นลบ สอง x กำลังสามส่วนสาม บวก แปด x กำลังสองส่วนสองตอนนี้เข้าใจนะครับ ตั้งแต่ศูนย์ถึงสี่นะครับต่อไปได้เลยก็เอาค่าสี่เอาตัวบนแทนลงไปเลยครับ ก็เป็นลบสองคูณสี่กำลังสามถูกไหมครับ สี่กำลังสามอ่าเดี๋ยวคุณลองทำให้ดูนิดหนึ่งครับ เท่าเท่ากับนะ ลบสอง คูณสี่กำลังสามเนี่ย สี่กำลังสาม ส่วนสามนะ ส่วนสามนะครับเนี่ย แล้วก็บวก แปดคูณ สี่กำลังสอง ตอนนี้คูณนะครับคูณ จุดทั้งคูณ ส่วนสอง นี่คืออันแรกนะครับ ลบศูนย์เลยครับ ลบศูนย์ ทันนะครับลบศูนย์ นะ ทันไหมครับ อ่าสุดท้ายเท่ากับ หกสิบอ่าร้อยยี่สิบแปดครับ ส่วนสามให้ส่วนหกออกไปครับ เสร็จแล้วเนี่ยก็ทอนออกมา เอาไม้สองตัดนะฮะ สองหกสิบสอง สองสี่แปด สองสามหก คำตอบคือหกสี่ส่วนสามตารางหน่วยนั่นเอง โอเคไหมครับ อ่าเราลบทิ้งก่อน นิดหนึ่งครับชอไป อ่าดูคำตอบให้ให้ชัดเจนครับคำตอบพื้นที่แรงเงาก็คือหกสิบสี่ส่วนสามตารางหน่วย ได้นะครับอ่า โอเคครับครูทบทวนข้อต่อไปนะครับ อ่า กราฟข้อต่อไปครับข้อสองนะครับ ครูให้ฟังก์ชัน f(x) คือ สองจุดห้า x ยกกำลังสองอ่าครูปรับกราฟนะฮะ สองจุดห้า x กำลังสองลบ สอง x ลบ สอง x ต่อไปฟังก์ชัน g ครูให้เป็นลบ หนึ่งจุดห้า นะฮะ x กำลังสอง บวก หก x อ่านี่คือกราฟนี้ครับได้แล้วนะฮะกราฟนี้ อ่าเราก็เริ่มครับเราหาพื้นที่ครับครูก็ใส่สี นี่พื้นที่ตรงนี้ครับสีสีเหลืองนะฮะ อ่าหาจุดตัดกับกราฟทั้งสองครับ ก็ฟังก์ชันสองฟังก์ชันมันเท่ากัน f(x) เท่ากับ gx f(x) ที่ที่ก็คืออะไรครับ สองจุดห้า x กำลังสองลบ สอง x gx ก็คือลบ หนึ่งจุดห้า x กำลังสองบวก x นะครับมาเท่ากัน อ่าย้ายข้างผมย้ายมาฝั่งนี้นะก็เป็นลบ สองจุดห้า จากบวกไปเป็นลบก็เป็นลบ สี่ x กำลังสองลบ สอง x ย้ายมาฝั่งนี้ก็เป็นบวกบวก แปด x เท่ากับศูนย์ทันไหมครับ ผมย้ายมาฝั่งนี้แล้วครูจัดรูปใหม่นะต่อไปดึงตัวร่วมนั่นเองดึงลบสี่ออกมา ตอนนี้ก็เหลือ x กำลังหนึ่ง x กำลังสองก่อนอ่าดึงหมดดึงลบ สี่ x เลยครับลบ สี่ x มาก็เหลือ x กำลังหนึ่งลบ สี่ x คูณ x ได้ลบ สี่ x กำลังสอง ลบ สี่ x คูณลบสองได้บวก แปด x ตรงนี้ทันนะครับ พัน x มีค่าอะไรครับ x อ่า x เท่ากับอะไรฮะ ศูนย์ถูกไหมครับตัวแรกนี่ อีกตัวหนึ่งครับ x ลบสองเห็นไหมครับเท่ากับศูนย์ พัน x กับตัวที่สองมีค่าเท่ากับสอง ทันไหมครับ มีสองค่า ทันไหมฮะตอนนี้คือลบ สี่ x เท่ากับศูนย์แล้วครับอ่าข้างลบ สี่ x เท่ากับศูนย์แล้วเพราะนั้น x เดียวเท่ากับศูนย์เองทันนะครับตอนนี้ครูเขียนย่อนิดหนึ่ง ตอนนี้ก็จะได้ค่า x มาสองค่านะ โอเคนะครับ อ่าต่อไปครับ step สองครับ หาพื้นที่ นั่นเลยก็เอากราฟวนกราฟวนที่นี้ก็คือฟังก์ชัน g เหมือนเดิมกราฟคว่ำนะฮะ ลบกราฟล่างกราฟล่างคือฟังก์ชันไอ้เส้นสีแดงนะฮะ กราฟบนที่นี้คือ หนึ่งจุดห้า x กำลังสองบวก หก x เห็นไหมครับ ลบกราฟล่างคือ สองจุดห้า x กำลังสองลบ สอง x เมื่อลบกันเรียบร้อยแล้ว มันได้ลบ สี่ x กำลังสองบวก แปด x เห็นไหมครับครูตั้งชื่อเป็นฟังก์ชันใหม่ฟังก์ชัน qx นะตั้งชื่อตั้งชื่อใหม่ นะ ถ้าเรียกตอนนี้ใน integrate พื้นที่ ตั้งแต่ศูนย์ถึงสอง ศูนย์คือตัวนี้ครับ x เป็นศูนย์อีกตัวหนึ่งคือ x เป็นสองนะฮะ ถ้าแทนฟังก์ชันฟังก์ชันใหม่ลงไปคือลบ สี่ x สองบวก แปด x ทันไหมครับอ่า ถ้าเรา integrate นะครับใช้สูตรคุณสมบัติของการ integrate เท่ากับ ลบ สี่ x ยกกำลังสาม ส่วนสาม บวก แปด x กำลังสองถูกไหมครับ ส่วนสอง ตั้งแต่แล้วครับ ศูนย์ถึงสอง อ่าทันไหมครับ ตั้งแต่ศูนย์ถึงสอง อ่าถ้าเรียนก็ไปทำหาค่ามาได้เท่าไหร่ครับนั่นก็แทนค่า สองไปเลยครับแทนสองไปนะฮะก็เป็นแปดคูณลบสี่ส่วนสามอันนี้ก็สี่ แปด สาม สองส่วนสองบวกกันแล้วลบออกจากอะไรฮะศูนย์ถูกไหมครับไอ้ตรงนี้เป็นศูนย์อยู่แล้วนะฮะ ทันนะครับ อ่าคำตอบที่ได้คืออะไรครับดูคำตอบครับ สิบหกส่วนสามนั่นเองครับพื้นที่สีเหลืองที่เราได้คือคำตอบสิบหกส่วนสามหน่วยเป็นตารางหน่วยนั่นเอง โอเคไหมครับอ้าว ดูข้อต่อไปสักข้อครับลองอีกสักข้อครับลองปรับโจทย์ครับ ข้อที่สามครับครูให้ f(x) เท่ากับ สาม x กำลังสองขอปรับนี่ก่อนครับ สาม x กำลังสองลบ สาม x อ่าลบ สาม x ฟังก์ชัน gx คือลบ ห้า x กำลังสอง บวก หก x อ่าได้แล้วครับ อืมโอเคไหมครับ อ่าเราก็หาเหมือนเดิมครับ step แรกครับ หาจุดตัดของกราฟทั้งสอง ก็ f(x) แล้วก็ gx f(x) นี่นี่คือ สาม x กำลังสองลบ สาม x gx ก็คือลบจุดหนึ่งจุดห้า x กำลังสองบวก x อ่า ทันไหมครับ ย้ายมานะคือขั้นตอนนี้ครูขอข้ามนะเป็นลบ เก้า x กำลังสองบวก สิบแปด x ส่วนสอง ตอนนี้แล้วแต่นักเรียนจัดนะครับหรือใช้นี้ก็ได้ครับท่านเรียนถ้านักเรียนงงนะครับนี่ก็จัดใหม่ของไม่ต้องตามครูก็ได้ครับ เอานี้นะฮะ ย้าย หนึ่งจุดห้า มาฝั่งซ้ายมือก็เป็นแท้ สี่จุดห้า ก็ได้ครับถ้าไม่เอาตามครูนะฮะ สี่จุดห้า x กำลังสอง แล้วย้าย หก x มาฝั่งนี้ก็เป็นลบ เก้า x เท่ากับศูนย์ครับ โอเคไหมครับ ทันไหมฮะ อ่า ทันไหมอ่าต่อไปครูเอาสองคูณตลอดได้ครับสองคูณตลอดนะ สองคูณตลอดก็ได้ เก้า x กำลังสอง เพื่อให้ทศนิยมหายไป ลบ สิบแปด x เท่ากับศูนย์ นะ อ่าดึงตัวร่วมครับดึง เก้า x มาไม่ต้องไม่ต้องทำตามครูนะครับครูเรียกแบบ ก็เป็น x ลบสองก็ได้ครับ นะครับอีกวิธีหนึ่งนะครับ นะแต่อย่างนี้ง่ายกว่า เพราะฉะนั้นนะครับ x เท่ากับศูนย์ อีกตัวหนึ่ง x เท่ากับสองถูกไหมครับ x เท่ากับสอง อ่า มันก็ตรงกันนี้แหละครับแต่นี่ยากไปนะฮะอันนี้ยากไปนิดหนึ่งนะครับมันก็ทำคำตอบได้เหมือนกันนะครับเอาตามนี้แล้วกันนะจะง่ายกว่านะที่ครูเขียนนะ โอเคไหมครับถ้าเรา integrate ตั้งแต่ x เท่ากับศูนย์เนี่ยตรงกราฟนี้ x เท่ากับศูนย์นะแล้วอีกตัวหนึ่งก็คือสอง โอเคนะครับ อ่า step ต่อไปครับ แทนค่าครับเหมือนเดิมครับกราฟวนก็คือ gx ลบกราฟล่างคือ fx ลบแล้วนะจัดรูปใหม่ได้ลบ เก้า x กำลังสองบวก สิบแปด x ส่วนสองนะครับ ก็ปรับรูปใหม่นะฮะแล้วนี่ก็ integrate ได้เลย นะครับงงไหมครับ นะฮะใช้รูปนี้ก็ได้นะครับอ่าถ้านักเรียนยังงงเอ๊ะทำไม ทำไมไม่เหมือนไม่เหมือนที่นักเรียนคิดก็เหมือนกันครับเนี่ย ก็ได้เลยครับตรงนี้ก็คือ ลบ สี่จุดห้า ถูกไหมครับ สี่จุดห้า x กำลังสอง แล้วก็อะไรเท่าไหร่ครับบวกครับ เก้า x ถูกไหมครับ เก้า x ทันไหมครับ โอเคไหมฮะคราวนี้ a ลบ สี่จุดห้า มันก็คืออะไรครับ เก้าส่วนสองนั่นเองครับถูกไหมฮะ ก็เป็นนี่ก็ได้เราอยู่ที่รูปแบบการทำครับลบ สี่จุดห้า ลบ สี่จุดห้า มันก็คือลบเก้าส่วนสองถูกไหมครับคราวนี้ก็ปรับเป็นสิบแปดนั่นเองนะโอเคไหมครับ นะแต่ถ้านักเรียนไม่ต้องการนักเรียน integrate ตรงนี้ก็ได้คำตอบก็จะตรงกันนะครับ integrate ได้เลยนะถ้าบางคนงงก็ integrate นี่แหละครับ integrate นี่ครับ ลบ สี่จุดห้า เลยครับ x กำลังสอง แล้วก็บวก เก้า x dx นะครับตั้งแต่ไหนฮะศูนย์ถึงสองเหมือนกันครับ อันเดียวกันครับ คือสองตัวนี้อันเดียวกันนะครับแต่เป็นการจัดรูปใหม่เฉยๆนะครับโอเคครับอ่าเราดูคำตอบครับตอบเท่าไหร่ครับ หกตารางหน่วยครับนะคำตอบคือหกตารางหน่วย นะ พอได้ไหมครับนะน่าจะได้นะ อ่าทางนี้ครูให้ดูนิดหนึ่งครับคราวนี้ครูให้ดูเลยนะถ้าครูเกิดเลื่อนภาพไปนะฮะ อีกสักข้อให้ตัวอย่างนะ นะตัวอย่างนี้นะ ฟังก์ชันใหม่เกิดขึ้นนะฮะมองคำตอบก็ได้ออกมาอ่ะคุณลองเปลี่ยนใหม่ครับ นะ อาจจะยากนิดนึงแต่นักเรียนดูขั้นตอนกันนะฮะ โอเคนะหลักการคิดแบบเดียวกันเหมือนเดิมนะไม่มีอะไรนะ น่าจะได้เป็นแนวทางนะครับนะอย่างตัวอย่างข้อนี้ข้อสุดท้ายนี้ก็เหมือนกันนะฮะ ได้ลองคำนวณดูอีกทีแล้วกันนะครับสวัสดีขอนำเสนอเพียงแค่นี้ครับขอบคุณมากครับ